สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะฮะก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการขายที่เรียกว่า ประกันขายง่ายสไตล์พี่เจฟนะครับซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงนะครับของการทำงานมา 20 กว่าปีนะครับจริงๆแล้วผมขายประกันชีวิตเนี่ยแค่ประมาณสัก10 กว่าปีเท่านั้นเองแล้วก็เกษียณแล้วนะครับวันนี้จะเอาเคล็ดลับมาบอกนะครับเขาบอกว่าทฤษฎีอ่ะที่ไหนก็มีครับแต่เคล็ดลับคุณต้องเรียนกับผมที่นี่ครับ มาดูกันนะครับวิธีการขายแบบนี้เนี่ยเป็นวิธีการขายที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับสามารถอธิบายให้ลูกค้าฟังจนจบเนี่ยใช้เวลาประมาณ5นาทีเท่านั้นเองนะครับมาดูกันครับวิธีการขายนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าพวกเรานะครับตั้งใจให้ดีนะครับแล้วฝึกซ้อมนะครับคุณสามารถปิดการขายได้เป็นร้อยรายแน่นอนนะครับผมใช้วิธีการนี้ฮะขายในปีที่2นะครับปีนั้นผมขายได้300กว่ารายครับมานะครับวิธีการนะครับเราก็จะต้องมีการบอกกับลูกค้านะครับวิธีการนี้เนี่ยเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีเวลาสั้นนะครับมีเวลาน้อยนะครับมีเวลาให้เราน้อยนะครับบทการขายนี้เรียกว่าสมการชีวิต นะครับ เราก็ถามลูกค้านะเวลาคุยกับลูกค้าเนี่ยครับคุณจะต้องถามลูกค้าเยอะๆนะครับให้เขาพูดเยอะๆวิธีการก็คือใช้คำถามปลายเปิดนั่นเองนะครับให้เขาได้แสดงความคิดเห็นอันนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนในการนำเสนอขายนะครับยังไม่ได้พูดถึงเรื่องขั้นตอนการเปิดใจอันนี้ติต่างนะครับว่าเราเปิดใจลูกค้าผ่านแล้ว ลูกค้ารู้สึกว่าเรามาช่วยแก้ปัญหานะเป็นมิตรกันแล้วนะเป็นเพื่อนกันแล้วถึงจะเสนอได้นะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าประเภทยังนั่งกอดอกแล้วหน้าคิ้วขมวดอันนี้ยังเสนอไม่ได้นะเสนอเขาก็ปิดประตูมีข้อโต้แย้งบานเลยนะครับโอเค วิธีการนะครับเราก็บอกว่าคุณลูกค้าครับเนี่ยลูกค้าที่ซื้อกับผมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าทุน10ล้าน1ล้าน2แสนทุกคนนะครับที่ซื้อประกันเนี่ยจะเป็น1ใน4เหตุผลนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้พี่ฟังนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าของพี่เนี่ยอยู่ในข้อไหน เหตุผลแรกที่คนซื้อประกันนะครับก็คือเรื่องของความกังวลในเรื่องของอายุสั้นเกินไปนะครับ อายุสั้นเกินไปปัญหาคืออะไรครับปัญหาก็คือว่าเขาคนนั้นนะครับ ยังเขาเรียกว่ายังไม่ถึงเวลาตายเลยแต่ว่าตายไปก่อนนะครับยังอยู่ในวัยทำงานซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่มีใครบางคนที่เขาต้องรับผิดชอบดูแลจะเป็นลูกเป็นภรรยาเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็แล้วแต่ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเขาจากไปก่อนแปลว่าอะไรครับ คำพูดเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมครับบอกว่าโอ้ยคนตายเอาอะไรไปไม่ได้หรอกนะครับแต่จริงๆแล้วผมจะบอกว่าคนตายเนี่ยอาจจะเอาสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับคนที่มีชีวิตอยู่ไปด้วยนั่นก็คือรายได้นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดวันนี้เนี่ยคนที่อายุสั้นเกินไปนะครับเขาทำประกันชีวิตไว้ประกันชีวิตก็จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ครับก็คือชดเชยรายรับที่ต้องหายไปนั่นเองนะครับนี่คือเหตุผลข้อที่1มาดูเหตุผลข้อต่อมาครับนี่ฮะ อันนี้เห็นไหมฮะลองจินตนาการใช่เราเปล่าหลังโค้งๆนะหลังโค้งๆนะฮะหลังโค้งเอาถือไม้เท้าด้วยนะฮะถือไม้เท้า ปัญหาที่2ของที่คนทำประกันชีวิตคืออายุยืนเกินไปครับนะอันแรกสั้นเกินไปอายุยืนเกินไปแปลว่าอะไรฮะแปลว่าถึงเวลาจะต้องตายแล้วนะครับแต่ไม่ตายสักทีนะครับอายุเกินค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ปัญหาคนอายุยืนเกินไปก็คืออะไรฮะ ตอนที่เรา60ไปแล้วเราไม่ได้ทำงานใช่ไหมฮะเราไม่มีรายได้แต่อย่าลืมว่าชีวิตหลังเกษียณน่ะมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วถ้าเกิดว่าตอนที่เราอายุมากๆแล้วไม่มีเงินเก็บเป็นไงฮะ อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้ว่ารายได้จะหมดไปแล้วแต่รายจ่ายไม่เคยหมดไปจากชีวิตมนุษย์ครับไหนจะค่ากินค่าใช้จ่ายค่าโน่นค่านี่นะครับและยังรวมถึงค่ารักษาพยาบาลซึ่งจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะเวลาที่เราเฒ่าชรานะครับร่างกายสังขารทรุดโทรมนะฮะการเจ็บป่วยก็เป็นง่ายมากกว่าดังนั้นถ้าเราเตรียมเงินไว้ไม่พอแน่นอนครับชีวิตในวัยเกษียณต้องลำบากแน่ครับประกันก็แก้ปัญหาตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเกษียณไปแล้วนะครับมันก็จะมีแบบประกันที่เรียกว่าเกษียณอายุอาจจะเป็นการจ่ายเงินเป็นงวดๆฮะจ่ายทุกเดือนหรือว่าจะจ่ายเป็นก้อนก็แล้วแต่ครับ เหตุผลข้อต่อมานะครับเหตุผลข้อที่3ก็คือ นี่ฮะ นั่งรถเข็นนะนั่งรถเข็นมีล้อด้วยใส่ล้อแม็กอันนี้คืออะไรครับอันนี้ก็เรียกว่าทุพพลภาพนะฮะถาวรสิ้นเชิง นี่เลย การพิการทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนะครับถ้าเกิดว่าในแง่ทางประกันนะเขาบอกว่าแย่ยิ่งกว่าเสียชีวิตไปเสียอีกเพราะอะไรครับถ้าวันนี้เสียชีวิตไปเลยเนี่ยก็คือว่าค่าใช้จ่ายไม่มีแล้วแต่คนที่พิการทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนี่ยนอกจากจะหารายได้ไม่ได้แล้วแต่ตัวทำไมฮะตัวเขาก็ยังเป็นภาระถูกไหมดังนั้นถ้าเกิดว่าคนคนนั้นพิการทุพพลภาพแล้วไม่มีเงินเนี่ยนะครับปัญหาจะตามมาขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ อย่างมีดาราท่านหนึ่งนะครับ พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์จำได้ไหมฮะเป็นผู้กำกับดังเลยนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างพี่เขาด้วยนะฮะ ใครจะทราบครับว่าคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับแต่วันหนึ่งครับกลับเป็นสโตรกหรือว่าโรคเส้นเลือดในสมองตีบฮะทำให้ขยับตัวไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าของเคสพี่ออฟเนี่ยเขาเป็นดารานะฮะยังมีรายได้แล้วถามว่าถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเราเราแล้วไม่ได้มีการเตรียมตัวไว้เกิดตกอยู่ในสภาพนี้เป็นไงฮะ จะต้องลำบากแน่นอนดังนั้นประกันชีวิตจึงมาแก้ไขปัญหานี้ด้วยเช่นกันถ้าเกิดว่าผู้ประกันนะฮะตกเป็นบุคคลพิการทุพพลภาพบริษัทประกันชีวิตก็จะมีเงินก้อนชดเชยให้นั่นเองนะครับเหตุผลข้อที่4ครับ ในการทำประกันชีวิตก็คือเรื่องของ เราเรียกว่าอันนี้กางเขนนะโรคร้ายแรงครับ โรคร้ายแรงครับผมขออนุญาตเรียกแบบนี้แล้วกันจะได้อารมณ์เขาเรียกว่าโรคชิบหายครับแปลว่าถ้าเป็นโรคพวกนี้ขึ้นมานะครับชิบหายแน่นอนครับ มีตั้งแต่ตระกูลมะต่างๆใช่ไหมครับมะเร็งนะฮะหรือว่าโรคต่างๆนั่นแหละครับที่ใช้เงินรักษามากมายนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวเลยนะครับพี่บอยปกรณ์กับดีเจท่านหนึ่งนะชื่อเจแจ็คไรเดอร์ใช่ไหมฮะทั้งสองท่านไปแช่น้ำออนเซ็นที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปทำที่ท่าไหนไม่ทราบรู้สึกว่าโดนแมลงกัดนะฮะแล้วกลับมารักษาตัวที่เมืองไทยเห็นว่ารุนแรงขนาดว่าจะต้องคว้านเนื้อใช่ไหม แบคทีเรียกินเนื้อนะครับจะต้องคว้านเนื้อทิ้งนะฮะแต่ปรากฏว่าบิลค่ารักษาออกมานะครับช็อกมากเลยครับ1,300,000 กว่าบาทนะครับ แต่โชคดีครับที่ดีเจท่านนี้นะครับก็มีประกันชีวิตนะเห็นบอกว่า1,300,000 กว่าบาทเนี่ยบริษัทคุ้มครองทั้งหมดเลยจ่ายส่วนต่างแค่ประมาณ 1,700 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือเหตุผลที่คนทำประกันชีวิตนะครับไม่ทราบว่าวันนี้คุณลูกค้ากังวลใจข้อไหนมากที่สุดครับก็ถามเข้าไปเลยนะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับติดตามผมได้ที่ 1 แฟนเพจพี่ชื่อเจฟและอย่าลืมกดปุ่ม See First ช่องทางที่ 2 นะครับ YouTube Channel พี่ชื่อเจฟกด Subscribe และกดกระดิ่ง ช่องทางที่ 3 นะครับ Line Official นะครับ @IamJeff นะครับใส่แอดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงได้สาระความรู้กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจฟชัยพัฒน์พี่ชื่อเจฟ